สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็มา เวลาใกล้เที่ยงอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะวันนี้ บอนสีแม่น้องม่อนก็ได้จัดเป็นชุดเลยนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ จัดเป็นชุดนะ จัดเป็นชุด ท่านผู้ชมนี่นะคะ เบอร์ป้าแมวก่อนนะ เบอร์ป้าแมวโทรเบอร์นี้นะคะท่านผู้ชมขาโทรได้สองเบอร์ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ขอ ขอพร้อมโอนนะคะท่านผู้ชมแม่น้องม่อนจะพาน้องม่อนไป หาหมอนะคะท่านผู้ชมคะนี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวพามาดูม่อน สวัสดีครับปอน ครับนี่นะคะ แม่น้องม่อนก็ไปช่วยป้าแมวแพ็คทุกวันนะคะพาน้องม่อนมาด้วยนะท่านผู้ชม แม่น้องม่อนขายชุดละสามร้อยเลยเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมชุดละสามร้อยพร้อมโอนนะคะท่านผู้ชมขาชุดละสามร้อยพร้อมโอนนะคะค่าส่งก็เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมขาเดี๋ยวป้าแมวอ่านชุดที่หนึ่งนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมชุดที่หนึ่งนะคะป้าแมวอ่านให้ฟังนะคะ ถือว่าชุดสุดคุ้มนะคะท่านผู้ชมค่ะชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่งมีหนุมานนะคะ มีหนุมาน มี พระปางโพยภัย คู่กับ หงเหินนะคะท่านผู้ชมมีไก่ตัวงามนะคะ มีไก่ตัวงาม นี่ต้นนี้ จำชื่อไม่ได้เขาบอกชื่อเหมือนกัน สุดปรารถนานะคะท่านผู้ชมค่ะมีสุดปรารถนานะคะ แล้วก็ นางฟ้า ผีเสื้อสมุทรคู่พระปางโพยภัยอันนี้ อ่านพเก้าเป็นฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนพเก้านะคะ เป็นนพเก้านะคะ นี่นะคะ แล้วก็มา มิ่งมงคลนะคะ ในชุดที่หนึ่งสองสี่หกแปดมีแปดกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะแปดกระถางถือว่าสุดคุ้มนะคะสามร้อยบาทนะคุ้มมากๆนะคะ ค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะโทรหาป้าแมวไลน์หาป้าแมวนะคะว่าชอบชุดไหนนะคะอ่ะต่อมาเป็นชุดที่สองนะคะท่านผู้ชม ชุดที่สองนะคะ มีมงคลปฐมเจ้าจักรพรรดิ ไก่ตัวงาม อันนี้เป็นพริกเกลือนะคะพริกเกลือ เดี๋ยวป้าแมวอ๋อเป็นทวีลาภนะคะท่านผู้ชมค่ะต้นเมื่อกี้นี้ชุดที่หนึ่งเป็นทวีลาภนะคะป้าแมวอ่านชื่อผิดนะเป็นทวีลาภนะคะ ต้นนี้ต้นนี้เป็นทวีลาภนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าแมวติดชื่อไปให้นะคะ เป็นทวีลาภนะคะค่ะ อ่ะเริ่มชุดที่สองใหม่ชุดที่สองมีมงคลปฐม เจ้าจักรพรรดิไก่ตัวงามพริกเกลือ นางฟ้าจำแลงแล้วก็ตามด้วย อันนี้เลยบอนกระดาษด่างแล้วก็มีหลวงปู่สิทธิ์จ้ะท่านผู้ชมจ๋าแล้วก็มีทวีลาภนะคะ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นลูกไม้คู่กับกวนอิมนะอยู่ในชุดที่สองนะคะท่านผู้ชมสามร้อยนะคะค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะช่วยโอนให้แม่น้องม่อนเนาะจะได้พาลูกไปหาหมอนะคะท่านผู้ชมจ๋าหรือ มีอีกแบบหนึ่งก็โทรมาหาป้าแมวนะคะท่านผู้ชมอ่า ไม่สะดวกโอนถ้าถ้าถ้าท่านรับบอนสีแล้ว ถึงแล้วก็โอนได้นะคะ นี่นะคะ ให้รับบอนสีแล้วก็ถึงโอนก็ได้นะจ๊ะอันนี้ป้าแมวก็ถามว่าทำไมไม่ให้เก็บปลายทางมันมันเป็นลักษณะนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะปลายทางที่ เอฟ ซี อ่ะคือบอนสีถึงแล้ว เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะจ่ายจ่ายครบทุกท่านนะคะ แต่กว่าเงินจะเข้าถึงป้าแมวก็คืออีกสองวันถึงสามวันนะคะฉะนั้นแม่น้องม่อนก็คือกลัวจะไม่ทันเวลาที่พาลูกไปหาหมอนะคะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า เอฟ ซี ทุกท่าน คุณลุงคุณน้าคุณป้าคุณตาคุณยายคุณน้องทุกท่าน คือจ่ายครบทุกท่านนะคะ แต่ว่าจ่ายแล้วกว่าไปรษณีย์จะรันรันรันอ่ารันตัวเงินเข้ามาในบัญชีป้าแมวค่ะ คือมันมันช้านะคะท่านผู้ชมอ่ะคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกันนะคะ หรือว่าท่านจะสะดวกให้บอนสีถึงแล้วโอนเข้าบัญชีป้าแมวก็ได้นะคะ อันนี้คือช่วยช่วยกันนะคะ เอฟ ซี นะ ค่ะต่อมาชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามมีมงคลปฐมมีไก่ตัวงามต้นไม้เขาแข็งแรงนะคะท่านผู้ชมต้นไม้แข็งแรงนะคะ มีไก่ตัวงาม แล้วก็ต้นนี้มีหนุมานคู่กับลูกไม้ขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นออกศึกนะคะท่านผู้ชมต้นนี้ออกศึกนะคะ ต้นนี้เป็นฤาษีโคบุตรนะคะ มีฤาษีโคบุตร แล้วก็มี ลูกไม้นำโชคนะคะ นี่เป็นลูกไม้นำโชค แล้วก็มีฟกหลงนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มี นางฟ้าจำแลง มีเจ้าจักรพรรดินะคะ นี่นะคะ อยู่ในชุดที่สองนะ ชุดที่สองก็ได้ไปแปดกระถางเก้ากระถางนะคะ นี่นะคะ ชุดที่สองก็เก้าไอ้ชุดที่สามแล้ว <laughs> ขอทานโทษค่ะ ชุดที่สามนะคะท่านผู้ชม ชุดที่สามที่มีฤาษีโคบุตรนะคะท่านผู้ชมก็สามารถบอกป้าแมวได้นะคะ ชุดนี้มีอะไรนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ ชุดที่สามมีฤาษีโคบุตรนะคะป้ายเขาติดแบบนี้นะ นี่นะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นชุดที่สี่จ้ะท่านผู้ชมขาชุดที่สี่นะคะ ชุดที่สี่จ้ะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านให้ฟังนะ อันนี้เป็นบอนถ้วยนะคะท่านผู้ชมเป็นบอนถ้วยสวยมากนะคะเวลาเขาโตไปจะกัดสีสวยนะคะ บอนถ้วย ชุดที่สี่เดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวก็จะทำเขาหายอีก อันนี้มี เป็น หลวงราชเสน่หานะคะท่านผู้ชมหลวงราชเสน่หานะแล้วก็มีนางฟ้าจำแรง แล้วก็มีนางสวาหะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ มีไก่ตัวงาม มีหลวงปู่สิทธิ์จ้ะ แล้วก็มีตะละแม่ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นขุนศรีโคชคงนะคะท่านผู้ชมขุนศรีโคชคงในนี้ในกระถางนี้เขามีสามต้นนะคะขุนศรีโคชคงนะคะ อยู่ในชุดที่สี่นะท่านผู้ชม นะคะป้าแมวไล่ไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมชอบชุดไหนก็โทรมาหาป้าแมวได้เลยนะคะ ถ้าป้าแมวรับสายไม่ทันก็ โทรย้ำๆไลน์มาก็ได้นะคะท่านผู้ชมเข้าไลน์ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นทับทิมชมพูคู่กับนพเก้านะคะ ชุดที่ห้านะทับทิมชมพูคู่นพเก้าแล้วก็มีไก่ตัวงาม มีเกาะเกร็ดอันนี้ลุ้นด่างนะคะ มีเกาะเกร็ดลุ้นด่างด้วยนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นไก่ทองนะจ๊ะไก่ทอง ไก่ทองประเสริฐจ้ะ แล้วก็มีนางฟ้าจำแรง มีหนุมาน มีหงเหิน หงเหินคู่พระปางโพยภัยแล้วก็พริกเกลือ สุดท้ายก็มี นี่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่า ตัวนี้คืออ่านางรากสดนะคะ นางรากสดนะคะต้นต้นนี้กระถางนี้นางรากสดนะคะ อยู่ในชุดที่ห้านะท่านผู้ชม นางรากสดนะคะ อยู่ในชุดที่ห้าค่ะ เดี๋ยวต่อมาชุดที่หกเลยจ้ะ อันไหนไม่สวยก็เด็ดทิ้งไปเลยเดี๋ยวเขาแตก มาดูชุดที่หกก่อนจ้ะนี่นะคะ ชุดที่หก ชุดที่หกนะคะท่านผู้ชมอยู่ชุดที่หกนะคะ มีเพชรพันล้าน คู่กวนอู อันนี้ลูกไม้ปรมัตนะคะนี่ลูกไม้นะลูกไม้ปรมัต แล้วก็มา อันนึกชื่อไม่ออก ค่ะต้นนี้มาทาอ่าอับสรสวรรค์ค่ะท่านผู้ชมค่ะนางฟ้านะคะนางฟ้านางฟ้า ต้นนี้ก็มงคลทรัพย์ นนี่ก็หงเหินนะคะท่านผู้ชมค่ะหงเหินนะอันนี้เจ้าจักรพรรดิคู่นะคะท่านผู้ชม อันนี้เรียกมนต์สวรรค์นะคะกระถางนี้มนต์สวรรค์นึกชื่อออกแล้วอยู่ในชุดที่หกนะคะท่านผู้ชมอยู่ในชุดที่หกนะคะโอ้โหสุดคุ้มทุกชุดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะสามหกได้เก้ากระถางบางบาง บางอันก็มีเก้ากระถางบางอันก็มีแปดแต่จะรู้สึกว่า จะเป็นเก้าขึ้นไปนะคะท่านผู้ชมจะอยู่ที่หลักเก้ากระถางถือว่าคุ้มนะคะท่านผู้ชมค่ะสามร้อยเนี่ยคุ้มมากมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาชุดที่เจ็ดจ้ะชุดที่เจ็ดนะคะ มีนางฟ้าจำแรง พรเจ้าสัว เฮ้ยพรเจ้าสัวกันเนี่ยไปแล้วป้าแมวอะ มีนางฟ้าจำแรงมงคลปฐมค่ะมงคลปฐมนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ตระกูลยักษ์นะคะเขาผสมมาจะจำไม่ได้เหมือนกันนะต้องรอให้เขากัดสีอีกหน่อยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะจำไม่ได้นะต้นนี้นะ แล้วก็มี เลิศมงคลนะคะ กระถางนี้เป็นเลิศมงคลนะคะท่านผู้ชมเลิศมงคลแล้วมีเงาะถอดรูป แล้วก็นี่เลยนะคะท่านผู้ชมลูกไม้ไซส์นี้นะคะต้นใหญ่ๆแบบนี้นะ แล้วมีเจ้าจักรพรรดิ นางเกาสุริยา มิ่งมงคล ลูกไม้ไก่นะคะท่านผู้ชมอยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะอยู่ในชุดที่เจ็ดจ้ะ ค่ะต่อมาชุดที่แปดนะคะชุดที่แปดเป็นอันนี้เป็น ลูกไม้แบบเนี้ยสวยนะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้สวยนะ อันนี้มีเทพเทวฤทธิ์ เทพเทวฤทธิ์อันนี้ น่าจะคู่กับอะไรสักอย่างไม่กัดสีนะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็ไม่ฟันธงนะนั่นหรือจะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์ไม่แน่ใจนะคะนี่เขาเป็นสีแบบนี้นะ อาจจะเป็นหยาดฝนก็ได้นะคะต้นที่ป้าแมวจับนี่นะคะแต่ที่เรารู้แล้วต้นนี้คือเทพเทวฤทธิ์นะคะท่านผู้ชมเทพเทวฤทธิ์นะคะเป็นคู่กันมานะแล้วก็มีหนุมานอยู่ในชุดที่แปดนะจ๊ะ แล้วก็ไก่อัมพันธ์นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะอันนี้ก็เป็นเท้าลำไพแผงนะคะเท้าลำไพแผงแบบนี้นะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็มี ตะละแม่ โอ้โห หงสุวรรณ แล้วก็ นางกิรินีเอ้ยไม่ใช่ไปแล้วทำไมแมว นางลากสดท่านผู้ชมค่ะนางลากสดนะนางลากสดนะคะท่านผู้ชมนางลากสดนะคะ แล้วก็มาตอนนี้เป็น พันตานะคะเท้าพันตานะคะท่านผู้ชมอยู่ในชุดที่แปดนะคะท่านผู้ชมจ๋าท่านผู้ชมจะชุดไหนก็โทรหาป้าแมวเลยนะคะยกชุดชกชุดไปเลยนะท่านผู้ชม ค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่เก้าค่ะโอ้โหชุดที่เก้าก็สวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวยๆเลยนี่มีเจ้าจักรพรรดิสวยแบบนี้เลยแล้วก็มีนกสดายุ ในนี้ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะมีนกสดายุอยู่ในชุดที่เก้านะคะ มีเพชรเจ็ดสี แล้วก็มีเพชรพันล้านนี่คู่กับอะไรก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีหมอจินดา แล้วก็ ต้นนี้หลวงราชเสน่หานะคะท่านผู้ชมหลวงราชเสน่หาอันนี้เป็นสีเบญจรงค์นะคะท่านผู้ชมแล้วก็นี่เป็นลูกไม้ค่ะอยู่ในชุดที่เก้านะคะท่านผู้ชมซึ่งสามร้อยบาทนะคะชุดที่เก้านะ ค่ะของแม่น้องม่อนสามร้อยทุกชุดนะคะท่านผู้ชมค่าส่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะถือว่าคุ้มค่ะท่านผู้ชมค่ะกระถาง กระถางหนึ่ง สามเก้ายี่สิบเจ็ด กระถางละสามสิบกว่าบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะถือว่าคุ้มนะคะท่านผู้ชม ไม่ไม่ไม่ถึงสี่สิบบาทด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าไม่ถึงสี่สิบบาทนะ ค่ะต่อมาชุดที่สิบมีผีเสื้อสมุทรมีลูกไม้นำโชค คู่นะคะนี่นะคะเขาคู่นะต้นนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นหองเห่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเขายังไม่กัดสีกัดลายนะป้าแมวบอกลูกไม้นำโชคคู่กันแล้วกันนะคะท่านผู้ชมเอาไปลุ้นกันนะคะ ต่อมาเป็นม้ากันทกะเป็นฟอร์มเลยนะคะม้ากันทกะกัดสีสวยแล้วนะคะอันนี้เพชรนินจินดาค่ะ ต่อมาฤาษีโคบุตรนะคะต้นนี้ยังไม่กัดสีนะคะฤาษีโคบุตรนะ อันนี้ก็ เป็น เหมือนนพเก้านะคะท่านผู้ชมต้นนี้นะป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะแล้วมีนางลากสดนะคะท่านผู้ชมแล้วมีหนุมานนะคะถือว่าคุ้มทุกชุดนะคะท่านผู้ชมอยู่ในชุดที่สิบนะคะชุดที่สิบนะคะท่านผู้ชมก็บอกได้นะคะ ชุดที่มีม้ากันทกะ ป้าแมวก็จะจำได้นะคะอยู่อยู่ในชุดที่สิบเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าค่ะต่อมาเป็นชุดที่สิบเอ็ดจ้ะชุดที่สิบเอ็ดอันนี้เป็นสักกะนิมิตนะคะท่านผู้ชม สักกะนิมิต บ่อเงินบ่อเงินเขาคู่ด้วยนะคะนี่นะคะมีมาแบบนี้น่าจะเป็นฮองเฮานะตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มี นางลากสดนะคะนางลากสดต้นนี้เอาไปลุ้นป้ายกันนะคะท่านผู้ชมนางลากสดนะคะ แล้วก็มี พระนารายณ์นะคะท่านผู้ชมพระนารายณ์นะคะ แล้วก็หมอจินดา มีนางไหมคู่กับพระปางโพยภัยไปด้วยนะคะชุดที่สิบเอ็ดนะแล้วก็มีลูกไม้สาย dark แบบนี้นะคะสองต้นนะคะในกระถางเขามีสองต้นนะท่านผู้ชมนี่คือชุดที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ สามร้อยบาทนะคะค่าส่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทจ้า คุ้มทุกชุดนะคะท่านผู้ชม ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้นนี้เหมือนเก้าทับนะคะเหมือนเก้าทับด่างนะคะนี่นะคะเหมือนเก้าทับนะคะนี่นะคะท่านผู้ชม แต่ป้าแมวคิดว่าน่าจะเป็นเก้าทับต้นนี้นะคะเก้าทับนะคะ ถ้าไม่ใช่ท่าน เอฟ ซี ก็อย่าว่าป้าแมวนะคะท่านผู้ชมใบไม้มันเหมือนกันมากนะถ้า เอฟ ซี รู้ก็แคป หรือว่า มาบอกป้าแมวบ้างนะคะท่านผู้ชมมา มาคอมเมนต์ป้าแมวได้นะคะท่านท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะอันนี้เป็น เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้พริกเกลือนะคะท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้เลยนะลูกไม้พริกเกลือนะคะแล้วก็ต้นต้นนี้เป็นพริกเกลือนะคะท่านผู้ชมมีพริกเกลือนะคะ แล้วก็มีเจ้าจักรพรรดิ มีม้ากันทกะ มันเป็นลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ก็ลูกไม้นะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยนะ แล้วก็มี มีไก่แก้วนะคะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ ไก่ชวนประคองนะคะนี่นะคะอยู่ในชุดที่สิบสองนะมีสิบสองชุดนะคะของแม่น้องม่อนนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวป้าแมวไปดูป้าแมวบ้างคะป้าแมวก็จะช่วยแม่น้องม่อนเหมือนกันนะคะป้าแมวก็เลยเอาของป้าแมวมาจัดชุดด้วยนะคะท่านผู้ชม ของป้าแมวอยู่อยู่ชุดละห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะห้าร้อยบาทค่าส่งเจ็ดสิบบาท ขอพร้อมโอนนะคะท่านผู้ชมค่ะขอพร้อมโอนเนาะ ถ้าท่านปลายทางถ้าท่านสะดวกก็รับ รับบอนสีแล้วค่อยโอนก็ได้นะคะนี่ป้าแมวเชื่อมั่นใน ในจิตวิญญาณในจิตใจของ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะซึ่ง ไม่ไม่ไม่เคยเลยว่าที่ว่า จะคดโกงกันนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็ให้ให้ ให้ทุกท่านได้รับบอนสีแล้วถึงโอนตังให้ป้าแมวก็ได้นะคะชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะคะป้าแมว ค่ะป้าแมวก็ขอ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านช่วย เอฟ บอนสีไปนะคะป้าแมวก็จะเอาไป ช่วยแม่น้องม่อนเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ อ่ะต่อมาดูชุดที่หนึ่งของป้าแมวนะคะชุดละห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยค่าส่งเจ็ดสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมค่ะห้าร้อยนะคะชุดที่หนึ่งมี รัตนสินป้ายนะคะหนึ่งกระถางนะ ต้นนี้เพชรเจ็ดสีผ่าแผงออกมานะคะ ค่ะแล้วก็ต่อมา มีสุขีบจัดทับค่ะท่านผู้ชมค่ะสุขีบจัดทับนะคะ เศรษฐีสุพรรณกัดสีสวยแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเศรษฐีสุพรรณเขาจะกัดสีสวยๆเลยนะคะที่ เอฟ ซี ซื้อป้าแมวไปเขาก็จะกัดสีนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเศรษฐีสุพรรณกัดสีนะจ๊ะแล้วก็มา นางฟ้าจำแรงนะคะท่านผู้ชมเป็นฟอร์มกอนะคะนี่เป็นฟอร์มกอนะไม่ใช่ไม่ใช่ต้นเดียวนะคะนี่นะป้าแมวซูมให้ดูนะนางฟ้าจำแรงอยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นนางไหมนะคะท่านผู้ชมเป็นนางไหม แล้วก็มี นี่นะคะพญาพันวังนะคะพญาพันวังในกระถางนี้มีสองต้นนะคะท่านผู้ชมซึ่งอยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ชอบชุดไหนโทรหาป้าแมวได้นะคะชุดละห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาเป็นชุดที่สองค่ะชุดที่สองนะคะท่านผู้ชม มีกุมภกันไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะกุมภกันนะคะไซส์โตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีมงคลทรัพย์ นะคะท่านผู้ชมมีมงคลมงคลทรัพย์ นะคะมีเศรษฐีสุพรรณฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมเศรษฐีสุพรรณฟอร์มกอนะคะอยู่ในชุดที่หนึ่งนะ แล้วก็มีนี่เลย รัตนสินค่ะท่านผู้ชมค่ะรัตนสินใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะมีพลอยชมพู นี่นะคะแล้วก็มี โชคล่ำซำเท้าลำไพแดงนะคะอยู่ในชุดที่สองนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่นะคะคือชุดที่สองนะคะที่ เอฟ ซี ค่ะนี่นะคะคือชุดที่หนึ่งนะคะเนี่ยป้าแมวยกให้ดูนะชุดที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม นะคะอันนี้คือเป็นชุดที่สองของป้าแมวนะจ๊ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่สามค่ะท่านผู้ชมค่ะชุดที่สามมีอะไรบ้างนะคะชุดที่สามมีรัตนสินนะคะ รัตนสินเศรษฐีสุพรรณฟอร์มกอค่ะ นางลากสด พลอยชมพู มงคลทรัพย์แล้วก็นี่ลูกไม้ต้นเนี้ยป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะไปอยู่ในชุดที่สามเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะชุดที่สามนะ ค่ะ แล้วต่อมาเป็นชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่สี่นี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะป้าแมวให้ดูนะแตกลูกแตกหลานออกมาเยอะเลยนะคะฟอร์มกอนะคะ มงคลทรัพย์ แล้วก็ บัวหิมะนะคะบัวหิมะนะคะ แล้วก็รัตนสินจ้ะท่านผู้ชมรัตนสินนะคะ อันนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ชื่อว่าอะไร โคสิตอ่ะกระถางนี้ชื่อว่าโคสิตนะคะเป็นบอนแปลกมีอีกอย่างหนึ่งนะคะมีต้นเดียวนะมีต้นเดียวนะคะแล้วก็มีณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์อยู่ในชุดที่สี่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะชุดที่สี่นะคะห้าร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชม สวยๆเลยนะคะชุดที่สี่จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่ห้าจ้า ชุดที่ห้ามีรัตนสินนะคะท่านผู้ชมมีรัตนสินนะคะ อันนี้หลวงปู่สิทธิ์มีด่างมาแล้วนะคะหลวงปู่สิทธิ์มีติดด่างมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มี หนุมานขัดสมาธิ อันนี้ป้าแมวจำไม่ได้ต้นนี้นะคะก็มีเศรษฐีสุพรรณฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมมีเศรษฐีสุพรรณฟอร์มกอนะคะมีชมพูทวีป มีพลอยชมพู ต้นนี้ก็เป็นพริกเกลือแผงนะคะนี่จะไปทางมนต์สวรรค์แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเรียกว่ามนต์สวรรค์ก็ได้นะคะต้นนี้นะอยู่ในชุดที่ห้านะคะท่านผู้ชมชุดที่ห้านะคะ ค่ะเดี๋ยวประมาณดูชุดที่หกจ้ะ ชุดที่หกนะคะท่านผู้ชมชุดที่หกมีเศรษฐีสุพรรณต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็มีกุมภกันเป็นฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมกุมภกันฟอร์มกอนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะกุมภกันฟอร์มกอนะคะอยู่ในชุดที่หก แล้วก็มี ชายชนค่ะท่านผู้ชมขาชายชนหลอดใหม่มากำลังป้ายแดงแบบนี้แล้วนะคะมีชายชน แล้วก็มีหนุมานขัดสมาธิ มีโชคล่ำซำ มีเท้าลำไพแดงนะคะท่านผู้ชมอยู่ในชุดที่หกนะคะ ห้าร้อยบาทจ้า ต่อมาด้านนี้เป็นชุดที่เจ็ดค่ะชุดที่เจ็ดมีรัตนสิน เศรษฐีสุพรรณฟอร์มกอหนุมานขัดสมาธิโชคล่ำซำนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มงคลทรัพย์ อันนี้ก็เลิศมงคลนะคะท่านผู้ชมยังไม่กัดสีนะคะเลิศมงคลนะคะนี่นะคะอยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชมชอบชุดไหนโทรหาป้าแมวไลน์หาป้าแมวได้นะคะมีรัตนสินกับป้ายสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะอยู่ในชุดที่เจ็ดเดี๋ยวป้าแมวย้ำชุดที่เจ็ดนะคะชุดที่เจ็ดมีรัตนสิน มีเศรษฐีสุพรรณฟอร์มกอ โชคล่ำซำหนุมานขัดสมาธิ เลิศมงคล มงคลทรัพย์นะคะอยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชมห้าร้อยบาท ค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะต่อมาเป็นชุดที่แปดนะคะ เอฟ ซี ชุดที่แปดนะคะเศรษฐีสุพรรณกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วต่อมารัตนสินค่ะ นางฟ้าจำแรง โชคล่ำซำ มงคลทรัพย์ ไก่ตัวงาม หนุมานออกศึก ต้นนี้จำชื่อไม่ได้จริงๆเลยเนี่ยท่านผู้ชมค่ะมันเป็นเอ่อ เขาสวยนะคะต้นนี้นะสวยนะคะท่านผู้ชมอยู่อยู่ในชุดที่แปลกนะคะนี่นะคะท่านผู้ชม ต้นนี้มัน มันไม่ใช่พิงสเปซไม่ใช่พิงสปอร์ตนะคะแต่มันชื่ออะไรนะนึกไม่ออกท่านผู้ชมรู้แล้วก็โทรมาหาบอกป้าแมวมั่งนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะอยู่ในชุดที่แปดนะจ๊ะ จ้ะต่อมาเป็นชุดที่เก้าค่ะท่านผู้ชมค่ะชุดที่เก้านะคะชุดที่เก้าป้าแมวจัดไว้สิบชุดนะวันนี้นะ ชุดที่เก้ามีของขวัญนะคะท่านผู้ชมค่ะของขวัญนะคะ รัตนสินป้ายสวยๆแบบนี้เลยมงคลทรัพย์นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ หงเหินเป็นฟอร์มกอนะคะหงเหินฟอร์มกอคู่กับนางไหมด้วยนะคะนี่นะคะหงเหินฟอร์มกอนะคะ แล้วก็มี กุมภกันค่ะท่านผู้ชมค่ะกุมภกันนะคะแล้วก็ต้นเนี้ยเนี่ยมีสองต้นนะคะป้าแมวให้ จำไม่ได้เลยนะคะแล้วก็มีเพชรเจ็ดสี หลวงราชเสน่หานะคะท่านผู้ชมอยู่ในชุดที่เก้านะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ อ่ะชุดสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมค่ะชุดสุดท้ายนะคะชุดสุดท้ายคือชุดที่สิบนะคะ ชุดที่สิบของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมชุดที่สิบนะคะ มีขุมทองค่ะขุมทองนะคะท่านผู้ชม มีหนุมานจองถนนค่ะ แล้วก็มีกุมภกันนะคะท่านผู้ชมกุมภกันนะคะ นี่แล้วก็มี ลูกไม้เนี่ยเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะท่านผู้ชมฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะนี่ลูกไม้นะคะแล้วก็มีชายชนอยู่ในในในกระถางนี้ด้วยนะคะนี่นะคะท่านผู้ชม ลูกไม้สวยๆเลยนะคะเป็นสีขาวท่านผู้ชมดูสิคะ อยู่ในชุดที่สิบนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ด้านนี้ก็มี นี่อันนี้โพ โพทองนะคะโพทองแล้วก็มีไก่สุกสงวนนะคะท่านผู้ชมมีไก่สุกสงวนมาอยู่ในในในฟอร์มเนี้ยค่ะป้าแมวไม่ได้รื้อออกนะคะปล่อยไปเลยเพราะว่า ไม้ต้นนี้มันสวยมากนะคะก็ปล่อยแบบนี้นะคะท่านผู้ชม นะคะแล้วก็มีชายชน ไปอีกสองกระถางนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะป้าแมวขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยป้าแมว เอฟ บอนสีนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดที่บอนสียังไม่ถึงก็โทรหาป้าแมวนะคะอ๋อเดี๋ยวป้าแมวมีมีจะขอฝากบอกข่าวหน่อยนะคะ อยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ ชื่อคุณ วันชลีนะคะ คุณวันชลีเนาะอยู่จังหวัดตรังค่ะ ช่วยโทรหาป้าแมวด้วยนะคะ ตอนนี้บอนสีของท่านนะอยู่ที่จังหวัดตรังแล้วนะคะป้าแมวทำเบอร์ขาดไปตัวหนึ่งโทรหาป้าแมวด้วยนะคะ คุณวันชลีนะคะ อยู่จังหวัดตรังค่ะ ว่า ฝากข้อความนี้ไปถึงคุณวันชลีด้วยนะคะ บอนสีถึงแล้วเนาะมันเป็นความผิดของป้าแมวเองจ้า ช่วยโทรหาป้าแมวด้วยนะจ๊ะ เอฟ ซี นี่นะคะ เป็นบอนสีของป้าแมววันนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า นะคะ ท่านผู้ชมโทรหาป้าแมวได้นะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณในน้ำใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ชุดสุดคุ้มนะคะท่านผู้ชมค่ะชุดสุดคุ้มนะค่ะป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า